ว่างัวเฮาเนี่ยโตน้อยๆเนี่ยออกลูกหมดสุโตออกหมดสุโตแล้วมานี่เสียเลยว่าฝันดีฝันดีหมู่เจ้าต้องเอาให้เป็นเอางัวมาฆ่า
อืม
ฝันว่าพ่อแมวแล้วเอางัวมาฆ่าพระย่างเอาเนื้อไปแจกโยมหมดบ้าน
อ๋อ
พ่อก็คิดว่าฝันจังซี่พ่อก็ว่าโอ้ยคันแม่นเขาก็เขาคัก
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโล Channel นะครับผมแล้วก็บ่าวศักดิ์คักอโลทางช่องแฟนเพจนะครับผมวันนี้บ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภาพรนะครับผมน้องนาเดียนะครับผมวันนี้เราเดินทางนะครับผมมาที่บ้านพะเนานะครับผมตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมท่านผู้ชมครับ ด้านหลังของผมครับท่านผู้ชมเป็นบ้านของอาจารย์แมวนะครับผมหรือว่าคุณพ่อแมวนะครับผมวันนี้เราจะมาตามความฝันนะครับผม หลังจากที่เมื่อคืนนะครับผมเราได้ทำพิธีนะครับผม ทำพิธีโค้งสุดท้ายนะครับผมย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายกับปู่ขาวอยู่ที่วัดนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็เลยจะเดินทางมาสอบถามคุณพ่อนะครับผมว่ามีความฝันอะไรหรือเปล่านะครับผมปู่ขาวได้มาสื่ออะไรหรือเปล่านะครับผมเพื่อ เป็นแนวทางให้กับ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักโลดทางช่องแฟนเพจด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับผมอาจารย์แมวและก็ขอบคุณเสเล่ด้วยนะครับผมที่เป็นเจ้าภาพนะครับผมเมื่อคืนนะครับผมในการเซ่นไหว้นะครับผมแล้วก็ทำพิธีบอกกล่าวนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ FC บ่าวศักดิ์ทุกท่านเลยนะครับผมที่ร่วมกันนะครับผมโอนเงินมาให้กำลังใจพ่อแมวนะครับผมแล้วก็ร่วมทำบุญนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะนำเงินมาถวายให้กับอาจารย์แมวนะครับผมตามที่ FC นะครับผมได้ ร่วมทำบุญมาด้วยกันแล้วก็ร่วมให้กำลังใจนะครับผมเป็นน้ำใจเล็กน้อยให้กับพ่อแมวนะครับผมขอบคุณ FC บ่าวศักดิ์ทั่วโลกทั่วประเทศเลยนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าจากทางไหนบ้างนะครับที่จำได้ก็จะมีFC ทางพิจิตรนะครับผมจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็ทางปทุมธานีนะครับผมแล้วก็หลายๆสถานที่ที่ร่วมกันนะครับผมคนละเล็กละน้อยนะครับผมเป็นน้ำใจให้กับอาจารย์แมวนะครับแต่ก่อนที่จะไปหาอาจารย์แมวนะครับท่านผู้ชม นะครับผมมีเรื่องอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมท่านผู้ชมระวังด้วยนะครับผมช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับผมตอนนี้เขาเอาเพจบ่าวศักดิ์นะครับผมไปทำในทางที่ไม่ดีไม่ร้ายนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับผมถ้ามีการเข้ากลุ่มเก็บเงินเรียกเก็บเงินนะครับเข้ากลุ่มนะครับผมถือว่าเป็นเพจปลอมนะครับท่านผู้ชมต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมถ้าสงสัยอะไรถ้ามีอะไรที่มีพิรุธ ให้โทรมาสอบถามผมก่อนนะครับผมที่หมายเลขโทรศัพท์ 0822078757 นะครับ 0822078757 นะครับท่านผู้ชมครับผม ระวังนะครับผมทุกวันนี้นะครับผมโอ้โหนะครับผมเพจบ่าวศักดิ์เยอะมากเลยนะครับเพจปลอมนะครับผมบ่าวศักดิ์มีเพจช่องเดียวนะครับผมช่องจริงเท่านั้นนะครับแฟนเพจช่องจริงนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ช่องเดียวนะครับผมในแนวทางการขอตัวเลขตามศาลต่างๆนะครับผมแล้วก็ความฝันนะครับผมไม่มีการชักชวนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับผมที่เป็นกลุ่มนะครับผม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์แมวด้วยกัน นะครับผมวันนี้อาจารย์แมว มื้อนี้ FC เรามาหลายได้มันเนาะ
แม่ เดินทางมาจาก
ครับ
สวัสดีค่ะ
ดีโซขอให้เนาะไปเอาน้องนาเดียมาเนี่ย FC คิดฮอดน้องนาเดียเหรอ นะครับผมสวัสดีนะครับผมทั้ง40ท่านเลยนะครับผม ต้องขออภัยเสียงขาดๆให้หายครับผมเสียงไม่ชัดเลยครับผมใช่ครับผมเพราะว่า ตรงนี้ไม่มีคลื่นเลยนะครับผมต้องขออภัย FC ด้วยนะครับผมที่ชมไลฟ์สดนะครับอาจจะขาดๆได้หายนะครับผม น้องนาเดีย
สวัสดีจ้าน้องนาเดียจ้า
น้องนาเดียนะครับผม FC บอกว่าไม่เห็นหน้าน้องนาเดียนานแล้วนะครับผม ช่วงนี้เพิ่นไปโรงเรียนครับผมบ่ใครได้พาเพิ่นมานำเนาะครับเนาะ ครับผมไปหาพ่อแมว นะครับผม เสียงขาดๆได้หายนะครับผมวันนี้ไลฟ์สดก็ สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีท่านนะครับเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีท่านครับ เดี๋ยวผมขอข้างในนะครับอะไรครับเลย โอ้นี่ครับผมหาสวัสดีครับคุณแม่ครับ ดีครับทุกท่านนะครับเด้อครับผม อ่ะเดี๋ยว อุ้ยเสียงเปล่าเข้ามา ต่อครับ วันนี้นะครับผมเราไม่ได้ไปวัดนะครับวันนี้เราเข้ามาที่ห้องพระนะครับผม ของพ่อแมวนะครับโอ้พ่ออยู่พอดีเลยนะครับ สัญญาณไม่ค่อยดีก็นะครับผมท่านผู้ชมก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับผม เน็ตช้านิดนึงนะครับผมเพราะว่า เน็ตบ่ค่อยแห้งสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับผมั
คร บสวัสดี
เดี๋ยวผมฝากไม้หน่อยเด้อ โอ้คุณพ่อ เป็นจังไดครับผม รับแขก ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาหลายเนาะ
เมื่อย มาเหมือนมือ บ่ได้ขาดระยะ
ครับผม
มามื้อนี้ก็ระยอง ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา
เหลื่อมตาบ่พ่อ
ฮะ
เหลื่อมตาบ่
บ่ก็บ่เหลี่ยม
ครับผม
บ่เห็น
ครับผมโอ้
เมื่อยเมื่อย
สาธุเดี๋ยวผมกราบพระก่อนเด้อ ครับผม
เฮ็ดก็ แล้วของค้าขายก็3คน4คน
เป็นมากเลย
ก็ใส่ถ้วยใส่ชามผู้ละ100บ่ฮอดได้ผู้ละ 100 4คนก็100ก็มี
ครับผม อืม
<laughs>
ช่วงนี้คุณพ่อจะได้ดมยาเลย
ที่ อุ้ยมันหูบเป็นสี
เฮ้ยซื้อกล่องให้นะเด้อ
วิงวิงนี่ล่ะ
หามคนมากก็บ่ได้เนาะพ่อเนาะจังสิว่าจัง
ห้ามเพิ่น
อ่ะ
ไดเพิ่นมาหาแล้ว
ก็บ่ได้มาเพิ่นก็มาแตะไกลเนาะ
ก่อนเฮาสิคุยกัน ก่อนจะคุยกับคุณพ่อเนาะผมเป็น FC นะครับผมขอบคุณ FC ด้วยนะครับผมเป็นตัวแทนของ FC นะครับผมที่เพิ่นโอนเงินมาให้ผมทางบัญชีบริษัทเนาะครับเนาะว่ามอบให้คุณพ่อนะครับผม นะครับผมเห็นเด้อคุณพ่อครับผมเฮ็ดเป็นคลิปให้เพิ่นเบิ่งนำนะครับ
ครับ เดินเดินสา
เราให้คุณพ่อแมวใส่เพิ่นว่านะครับผม
ธุ เอาขอบคุณ
ขอบคุณ FC
ผู้ที่มี
บ่ได้ซื้อหวานซื้อยาเด้
แม่น
ได้ซื้อวันซื้อยาได้ซื้อนั่นซื้อนี่ออกไป แบ่งสรรปันส่วนไปให้ปูขาวน้ำแน่เนาะ
ครับผม
ดอกไม้ธูปเทียน เดี๋ยวนี้ก็พ่อยังก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนเนาะ
ครับผม
บ่ว่าจะสิเป็นลูกเต้าเล่าหลานนั่นนะ FC ทุกท่านที่มีน้ำอกน้ำใจ ซอยเหลือมาให้ผู้ละเล็กละน้อยก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล
ครับผม
ที่นี่พ่อยังก็บ่มีหยังสิตอบแทนเด้อ
ครับผม
ก็คือมีน้ำจิตน้ำใจ ลูกเต้าเล่าหลานหมดละได้ไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดี
ครับ
ก็ขอให้บุญบารมีนำคุ้มครองลูกเต้าเล่าหลานทุกคน บ่ว่าจะสิอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีเนาะให้เพิ่นมีโชคมีชัยเด้อเฮ็ดหยังลงไปบ่พอได้ก็ขอให้เพิ่นได้เฮ็ดสิ่งใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดีขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อเฮ็ดหยังลงไปก็ให้ราบรื่น พ้นจากสิ่งที่มันบ่ดับบ่ดีทุกสิ่งทุกอย่าง ทำมาหากินก็จะให้ขาดให้เขินทางด้านทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมาเด้อบัดนี้เอาให้รวยๆให้เจริญเจริญ
เออ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ผู้ละได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อ ให้บุญบารมีนำคุ้มครอง ในครอบครัวของเพิ่นหรือว่าใน เลือดเนื้อร่างกายของเพิ่นให้อายุมั่นขวัญยืนลูกเต้าเหล่าหลานได้พึ่งพาอาศัยไปอีกโดนๆ เอาให้รวยๆเด้อบัดนี้สา
สาธุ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 นำเด้อ
ธุสาธุสาธุ
FC เฮานะครับผม
ปวดหัวข้อยก็ลุกอีกแล้วล่ะ
คนหัวลุกเข้ามาห้องนี่คนหัวลุกไปเลยพ่อ
นะนำ
อืม
มื้อนี้พอไปทำพิธี กำลังสิไปยกขันดอกไม้มองเขาสิยกบ้านใหม่
อืม
คล้ายๆกับมันคือมีไม้มาดีด
อืม
ไม่เฮ็ดหยังอยู่พี่เพิ่นนะ
อ่า
แขกเขามารออยู่บ้านบ่เบิ่งบ่เพิ่น
โอ้
โอ้ย
เพิ่นมาเว้าใส่หูเลยบ่พ่อ
กำพอกำลังสินั่งทำพิธีเนาะเขาจัดธูปเทียนดอกไม้หยังผ้าหวานมีปวงหม่องทีเขาเสียนี่นะ
อืม ครับ
มีต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ทางตะวันออกพอก็ไปนั่งบอกกล่าวเพิ่นอยู่หั่น
อืม
ย่อกันดอกไม้คือเราอ้าวคนยิงลูกยาวๆแต่ว่าพ่อก็คิดอยู่นะ
อืม
พ่อเองพ่อก็พยายามสังเกตเจ้าของอยู่
อืม
ว่าเพิ่นสิมาจั่งใดกันแท้เป็นหยังจั่งติดตามเฮา ว่าผู้ใดเว้าหาก็ไปฮอดไปถึง
อืม
ค่ะ
พ่อก็พยายามผืนใจได้ลังคนวังเว้นนี่
ครับผม
คนเข้ามาหลายมารอคิวสิเสริมดวง
อืม
มันเป็นไอ้ข่ายโอ้ยคนยิ่งลูกคนหัวลูกเวิบเวิบพอเลยสังเกตเจ้าของอยู่พอว่าเบิ่ง
อืม
กาพ่อเองก็คิดว่ามา รุ่นปู่ขาวนี่เพิ่นคือสิบ่มา ให้โทษ แก่พ่อนะ
อืม
เพิ่นสิมาแท้มาสวมมาแต่มาต้องมาอีหลี
ที่เสียบปลั๊กไฟ
แต่ว่ามันก็คือเพิ่นสิบ่ให้โทษหมู่เฮาดอก
อืม
ปลักเอาเสียบปลักข้างนอกกันลูก
ไฟตรงนี้มันเหลื่อมตาพอยันพอแล้วเหลื่อมตานะ
นั่นล่ะปลักอยู่หั่นไหมในปลักใต้หั่นล่ะถึงบ่
ข้างล่าง
ถึงบ่
เรื่องพอ พอจะบ่เหลื่อมตา
ติดบ่ล่ะ ติดแล้ว
เออ ที่ไฟผมอยู่จอพอผมยันพอปวดตาไปเนี่ยนะ
นี่ มันเหลี่ยมกว่าไฟตัวนี้แล้ว
ครับผม
มันนี่มามื้อนี้ก็คือสิมา
ครับผม
ถามในแนวคำฝันเนาะ
ครับผม
แต่ว่าไปเฮ็ดมาหลังจากไปทำพิธีมาเมื่อคืน
ครับ
โอ้ฝันดีแท้
อืม
พ่อก็ฝันดี
ครับ
ฝันว่าไปพ้อคนบ่แม่นน้อยๆไปแล้วว่าเป็นหยังมันยังพากันนอน
อืม
บางคนก็เสียบ่ใส่นอนโคดเอามือเหน็บเข้าขานอนเฝ้า
ครับ
ถามว่าพากันมานอนเฝ้าเฮ็ดหยังมีสองคนที่มันนอนอวยหน้าใส่กัน
อืม
มานอนเฝ้าเลข64มันนะ
โอ
มัน้คือเป็นจังซั่นมันสิกล่อมคนคักแท้
โอ้
มานี่มีอีกผู้หนึ่งเฮียนอยู่ทางพุ่น
ครับ
เพิ่นมาบอก เพิ่นว่าโอ้ยได้กินเนื้อนำเขาเนื้อบ่แม่นน้อยๆก็ไปกินนำเขาบ่ทันอิ่มดีซ้ำ
อืม
หรือว่าผมสิซื้อไว้น้อยบ่เขาว่า
ครับ อืม
พ่อก็เลยว่าอาจสิเป็นจั่งซั้นก็ได้เพราะว่ามันได้กินน้อย
ครับ
ทีนี้พ่อเอง ฝันว่าไปพ้อคนนอนเฝ้าอันเลข64นี่ล่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าพุ่นเด้อไปบอกทั้งศาลปู่นี่เด้อพ่อเพิ่นว่าในคำฝันได้ไปอีหลีเด้
ครับ
ไปว่าเด้พ่อแต่คนรุ่นอายุ60กว่าล่ะ
อืม
นั่งถือขันเพิ่นสิเฮ็ดเป็นนี่เฮ็ดเป็นกล้วยแนวนี้
อ๋อ
ถือนั่ง เรียงกันเป็นแถวเขาเห็นพ่อไปเขาว่าให้เล่าขึ้นมาแน่ เปิดทางให้เล่าเขามาแน่พี่ให้เรามานั่งเทิงเก้าอี้พี่เขาว่าแนมเมืองเก้าอี้กะ
อืม
สนิมกินเมิดเก้าอี้เหล็กเพิ่นนะ
อืม
หลังหันมาลูกออกพอลูกออกมาเหี่ยวมา ก็คือเสียในเล่า ตี 2กลับไปอีกไปนอนลงฝันอีกเด้เนี่ย
โอ้ฝันสองเทื่อซ้อน
ฝันว่ามีคนมาบอก
ครับ
โอ้หุ่นงัวเจ้าผูกไว้บ่เมิดบ่มันแล่นไปทางพุ่นตัวหนึ่งเด้อ
อืม
เจ้าเอามาบ่ทันเมิดเด้เจ้าว่าแต่งัวเจ้าเอามาเมิดบ่พ่อเขาว่าเจ้าผูกไว้แล้ว2โตเพิ่นว่า
ครับ
เขาว่าพ่อนะผูกไว้2โต
งัวสอง
ยังอีกตัวหนึ่ง กาแสดงว่าคันถือมันสิออกสองถือ2โตบ่มันสิผิดตัวใด
อืม
แต่ผู้เพิ่นเคยพาพ่อไปหันไปหนีเนี่ย โอ้ฝันดีอยู่ว่าซั่นเจ้าฝันจังใด
อืม
หมอน้องชายเพิ่นฝันอีกแล้วฝันว่า เพิ่นนอนปะเสีย
อืม
ผ้าในก็ บ่ได้นุ่งแต่ว่าน้องเพิ่นนั่นว่า
อืม
เอาตีนไปเตะเพิ่นอีก
ครับ
มึงนอนดีๆนะมึงอย่านอนปาหำให้คนเบิ่งคืองวดวังหันนะว่าซั่น
เออ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิได้อีกคันฝันแนวนี้
โอ้
นี่คนที่เขาฝันนี่เขาฝันหลายเด้จังลูกผู้ใหญ่บ้านนี่
อืม
ผู้ที่เพิ่นไปขอได้น้ำปูขาวนะ
ครับผม
ปกติเด็กน้อยส่ำนั้นบ่ทันได้ฮู้ฝันดอก
อืม
มันลุกขึ้นมายามเช้านะเว้าให้พ่อฟัง พ่อจังไดเขาฝันว่างัวเฮาเนี่ยโตน้อยๆเนี่ยออกลูกหมดสุโตออกหมดสุโตเลยบ่ยั้งเลย
อืม
พ่อเพิ่นนั่นผู้ใหญ่เขาก็ว่าคันแม่นถืกคัก
ครับผม
คือสิถืกทั้งล่างทั้งบนเขาว่าเด้
โอ้
แต่ผู้ใหญ่เองพ่อเขาเองเขาก็ฝันได้บัด
ครับ
ฝันว่า จ้าเพิ่นออกไปหยัง ไปเอ้ยเขาแต่งสูตรพี่ละตั้งแต่ทางเขาพี่ออกไปพุ่น ยาวเข้าไปทางกุดพุ่น
อืม ครับ
เล่าก็ว่ามีผู้หนึ่งย่างมาบอก ผู้ใหญ่ เจ้าอย่าไปเล่นให้ฟ้อนนำเขาเด้อ
อืม
เขาเอางูมาให้เราอุ้มไว้
ครับ
งูตัวหนึ่งแล้ววะ อุ้มไว้มันก็บ่ดิ้นบ่หยังเนี่ยเอามืออุ้มไว้มันก็นอนคืองูยางอะแหม
ว่าเลขอยู่เลยนี่
อืม
เราอุ้มไว้ บัดนี้ว่าสิย่างเลาะเบิ่งหมอลำโอ้ยกูก็จะแม่นมาคือบ่ม่วนนำเขาแท้นอเขาให้กูอุ้มแต่งู
อืม
อุ้มยังไดจับพลิกยังไดมันก็บ่ดิ้นมันเป็นคล้ายๆว่าง่ายๆคืองูยางเขาเฮ็ดมาขายแล้ววะ
ครับผม
แต่บัดนี้ เราก็เลยบอกพ่อว่า ออกไปนั่นจุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่นเนี่ยเด้อเพราะว่าเพิ่นไปขอลูกได้ก่อนหมู่เป็นคนแรกเด้ เพราะว่าลูกเพิ่นออกมาเนี่ยเพิ่นสิติดตามอีนั่นตลอดเด้อีลูกเพิ่น
อืม อืม
มันขี่รถไปโรงเรียนไปส้นกับเขาเที่ยนึงเด้
ครับ
มันบ่มีหม่องเจ็บหม่องปวดเด้มันว่ามีผู้เฒ่า
ไปซอยไป
ไปบังมันไว้
โอ้
เพิ่นนับถือว่ามันเป็นลูกนะ
ครับ
มาแน่มามื้อเช้าอีกมันฝันอีกเมื่อคืน
อืม
อีพ่อเอ้ย ปาดคนยังบ้านเฮาจังมาหลายแท้ เขาว่าเขาหนีพายุมาพายุใหญ่มันเข้าบ้านหมู่เฮา
อืม
มันว่าโอ้ยแนมเมืองอีปอยแม่เมิดมาแนมเมืองต้นไม้ลูบไปทางตะวันตกพุ้น
อืม
คนก็ย่างนำเบิ่งพายุนะ
ครับผม
มันก็ฝันดี
อืม
ทางคันแม่นคือเที่ยวเฮาที่เคยได้มาถ้าฝันแนวนี้พอก็ว่าบ่อยู่แล้ว
อืม
จังได๋ก็ได้
ครับ
แต่มันสิเป็นคือปู่ขาวเพิ่นมานิมิตคำฝันบ่ ปู่ย่านตามันพลิกแท้เจ้ามือ
อืม
เพิ่นว่าเนาะตอนนี้มันเด่นในแนวคำฝันพอดอกเนาะ
ครับผม
ก็บ่แม่นว่าเพิ่นให้เลขให้เบอร์ดอกเพิ่นก็เว้าให้เฮาเป็นปัญหา
เป็นพริกนี่คือหยัง
ฟังแต่เพิ่นว่าพลิกนี่แต่มานี่เสียเล่ว่าฝันดีฝันดีหมู่เจ้าต้องเอาให้เป็นเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ระวังเนี่ยนั่นน่ะ9กับ6มันมีหยังล่ะเขาว่า
อ๋อ
เมียเพิ่นน่ะก็เว้าบ่ได้เด้เว้าเรื่องมาฮอดพี่บ่ได้ก็น้ำตาไหล มันแค้นขึ้นเลย
เมียเสียเดมครับ
เมียเสียเลย
โอ้
เมื่อวานนี่ก็ว่าโอ้ยอย่าให้เว้าดนเลยท้อเจ้าเว้ากับเพิ่นซะ มันแค้นขึ้นเลยเพิ่นว่า
อืม
มันเป็นมิ่งหยังบ่ก็จังว่าอยู่เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ มามีอีกผู้หนึ่ง มาโอโมโอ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 หลวงตาหลวงตา
อืม
อยู่วัดเพิ่นย่างเขามาหยังดอกเพิ่นมาเว้าให้ฟังโอ้ยฝั
อืม ครับ
นว่าพ่อนี่ ฝันว่าผู้ใดแล้วหลวงตาเป็นคนเอางัวมาฆ่า
อืม
ฝันว่าพ่อแมวแล้วงัวมาฆ่าอยู่ไสนี่ฆ่าอยู่สี่แยกในเตียงเขานะ
อ่า
ฆ่าแล้วบัดนี้ให้จังได๋มาใส่ให้พระย่างเอาเนื้อไปแจกโยมหมดบ้าน
อ๋อ
ย่างไว้พุ่นแจกมาหมดเลย ก็ว่าถือเพิ่นก็ว่าหลวงตา
ขางัวแจกเลย
เอาเนื้อไปแจกเลยนะ
โอ้
เอาเราว่าให้เฮ็ดเป็นไม้ได้ให้ห้อยมีแต่ซ้ำพี่
อืม ครับ
ให้หลวงตาเป็นคนย่างแจกให้โยม
อืม
พ่อก็คิดว่าฝันดีเนาะ
ครับ
ฝันคันฝันจังซี่พ่อก็ว่าโอ้ยคันแม่นเข้าก็เข้าคัก
อืม
ผู้ที่เพิ่นเคยมาฝันว่ามีคนมาใส่บาตรใส่หยังให้พ่อนี่เสี่ยวเพิ่นนี่มาเล่น
อืม
เพิ่นก็มาฝันอีกเด้งวดนี้
ครับ
ฝันว่าเขาห่ออีหยังก่อนก็ว่าเป็นเงินนั่นล่ะเขาบอกว่าก้อนเงินก้อนคำ
อืม ครับ
เขาเอามาให้พ่อ
อืม
แต่ว่าเราว่าเห็นหลายก็อยากได้เราไปขอเขาเขาเลยว่าเอ้าเจ้าเอาไปก้อนหนึ่งซะ เสี่ยวมาให้พ่อ
อืม ครับ
มานี่เขาก็ถามว่าถามลุงพี่ชายแม่บ้านนี่ล่ะ
อืม
เราว่าเราบ่เอาเราว่ามันดำก็หรือในคำฝันเรามันก็อาจสิเป็นจริงเด้เพราะว่าเขาถือคุงวดเราบ่ถือนำเขา เขาบอกให้เอาเราก็บ่ซื้อจักเที่ยว
อ๋อ
มีงวดวันหนึ่งได้จักบาทได้20 บาท
อืม
เที่ยวนี้เราบ่เอา
ครับ
เสี่ยวเพิ่นว่าคือเราสิบ่ได้อีกบ่ แต่ยาย ไอ้ยายในเฮียนนี่เราก็ฝันคือกันเราฝันว่าพูนเขานำกลกันมาตะโนนมาตะผีภาษาบ้านกะทินี่ฝากห้องไปหั่นน่ะ
อืม ครับ
นำกลกันมาโอ้ยมีแต่นงโจงกับเบนมา เขาขวมมา
อืม
เขาก็ผู้ลังคนกับสิย่างดวงมาพี่ว่ามาถามหาพ่อนี่ล่ะ
อ่า
ผู้ลังคนก็ว่าสิไปงานเขาจัดงานอยู่พุ่น
ครับ
อยู่ต้นพอก พ่อก็คิดว่าฝันดีอยู่ดอกเนาะ
อืม
ถ้ามันเป็นอย่างสี่ตามที่เคยได้เคยหยังมาพ่อก็วันไปบ่รอดละเนาะ
ครับ
ก็ให้พี่น้องคิดเอาพิจารณาเอาเด้อ
อืม
ในแนวคำฝันพ่อก็คือ เพิ่นมานิมิตมาบันดลบันดาลก็คือบอกได้ส่ำนั้นเด้
อืม
สิ่งที่เหนือกว่านั้นเพิ่นบ่บอกพ่อก็บ่ฮู้จักสิเว้าคือกัน
อืม
เด้อ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ปู่ขาวเรา ตอนที่เพิ่นเข้าพ่อนั่นโอ้ เหมือนเราแบบ สิว่าจั่งใดล่ะ เราก็มั่นใจอย่างคักของเราเนาะ
ห้องมันแปลกแต่ว่าเขามาห้องไห้เดียใจย่านลูกย่านหลาน
ว่า แม่นครับ เราร้องไห้เลย
แต่ว่าคันเขามาแบบนี้พอว่าสิเป็นคือเสี่ยวเสียเลมาบวงสรวง มาสองเที่ยวก็ห้องกอดคอเขา
อืม แม่นครับผม
เลียวอกเดียใจลูกเต้าเล่าหลานมันเจ้าของนั่งคนออกมาแล้วว่าจักงวดก็มีแต่งวดละ20เอาสิเฮ็ดหยังก็บ่พอสิได้เฮ็ด
คนหัวลูกพ่อ
ขนหัวลุกเลย
สิเอาปุ๋ยถุงหนึงก็บ่ได้ 4 งวดเนี่ย
ถ้าพี่ขนหัวลุกจ้ะ
แล้วพอลูก
เอาลาให้เพิ่นนำให้นำบ่าวศักดิ์พร้อมทั้งภรรยาสามีเพิ่นนั่นเด้อพร้อมทั้งลูกเต้าเล็กเด็กแดงของเพิ่น
คนลุก
ให้นำไปซอยเหลือเพิ่นเด้ทำหน้าที่การงานปู่ขาวก็ดี ให้มีชื่อมีเสียงให้โด่งดังนำเขา
อืม ครับ
ไปใส่มาใส่ก็นำปกปักรักษาดูแลเด้อ
ครับผม
ทีนี้ในแนวคำขวัญพอก็คือสิ
ครับผม
นี่แค่นั้นเด้อหลังจากไปมาเมื่อคืนเนาะ
ครับผม แม่นครับ
ทีนี้พอก็ มีน้ำอกน้ำใจเนาะ
ครับ
รู้สึกว่า ดีใจบ่พอก็ดีใจนำญาติพี่น้องละเนาะ
ครับ
ที่เพิ่นได้ไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดผลทางกรุงเทพกรุงไทย หรือว่าอยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้าก็โทรมาเด้
ครับ
อยู่อิสราเอลก็โทรมา บอกว่าได้อยู่งวดที่ผ่านไป เพิ่นก็ได้นำ
อืม ครับ
ที่นี่เขาก็ยากงานเขาบอกว่าเดี๋ยวหานังเตียก็สิเป็นตอนแรกเนี่ยเด้อพอ
อืม
สิโอนไปให้พ่อได้ซื้อวันซื้อยากิน
ครับ
ทีนี้ก็ขอให้ญาติพี่น้องก็ดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนเนาะ FC ทุกท่านเนาะ
ครับ
ถ้าว่ามักก็ให้ติดตามไปเด้อ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของบ่าวศักดิ์เนาะ
ครับผม
ก็ให้เบิ่งไปหาผู้ใดมักก็ซื้อผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปก็บ่เป็นหยังเนาะ
ครับ
ที่พอเว้าไปนี่บ่แม่นว่าเดียวเลขคือเขาว่าเด้
อืม
ได้ยินมาเขาโทรมาถามบอกว่าอาจารย์แมวเดียวเลขแม่นบ่ เอาอยู่นี่บ่มีว่าเดียวเลข แล้วก็บ่ได้ว่ามายกเลข คือเป็นแนวคำฝันนิมิตคำฝันของพ่อ
ครับ
เพิ่นบอกจังไดพ่อก็เว้าไปตามนิมิตคำฝันเนาะ
ครับผม
บ่ได้ว่ามาออกเลขออกเบอร์จากบางคนก็ว่าพ่อแมวลงไปกรุงเทพกรุงไทยไปทางกองสลาก ที่นี่บ่มันก็เกินเถียดไปเนาะ FC ทุกท่านก็เบิ่งฟังเอาเด้อ
ครับ
มันบ่เป็นจริง ที่นี่ก็ขอให้ญาติพี่น้องอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีมีแต่ความสุขความเจริญให้เพิ่นหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจังไรเอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในบ้านในเฮือนอยู่ในเลือดเนี่ยร่างกาย หากงวดสิฮอดให้เพิ่นมีโชคมีชัย มีเงินแสนก็ขอให้มีหลายๆล้านอีกต่อไปเด้อบัดนี้เอาให้
สาธุ
รวยๆให้เจริญเจริญสาธุ
ก่อนจะลงคลิปนะครับผมให้พ่อบอกตัวเลขอีกเทื่อนึงเนี่ย FC ผู้มาใหม่ก็มี FC นะครับผมคุณลำดวนหรือเปล่าเนาะนะครับคือบอกเด่นตัวเลขเอาตัวเลขเพิ่นเนี่ยพ่อก่อนสิลงคลิป
ตัวเลขตัวใด
กระดาษจะเขียนไว้บ่ตัวมันคือ
กระดาษ
เป็นตัวเลขนะครับผมที่
อัน มีบ่มีซองเขียนไว้เนี่ย
เดี๋ยวจะสรุปตัวเลขให้นะครับผมท่านผู้ชม
อันนี้ปากกาเอาเขียนมา
นะครับผมสำหรับ FC ที่มาใหม่นะครับผมคนละไลค์คนละแชร์เด้อนะครับผมใครที่เข้ามารับชมตอนนี้นะครับให้กำลังใจบ่าวศักดิ์วิสุภพรอาจารย์แมวนะครับผม
เขียนมาเดี๋ยวพ่อสิจับให้
อะไรมือพอ
น้องนาเดีย ครับผมเดินทางมาหาคุณพ่อฮอดบ้านเลย นะครับผมจะแจกให้คุณพ่อ
หน่อยบ่เดี๋ยว
หน่อยบ่
เดี๋ยวก่อนนะครับผมคุณแม่ลำดวนเนาะน่าจะลำดวนนะครับผม
นี่เอาตัวนี้เดี๋ยว นี่ เอาตัวนี้
เดี๋ยวผมอ่านผิดเดี๋ยวอาจารย์กำลังเขียนเลขให้นะครับผมเลขดูเมื่อคืนเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC นะครับผมในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเท่านั้น นะครับผมเป็นความฝันโค้งสุดท้ายนะครับผมหลังจากที่เราทำพิธีเมื่อคืนนะครับผม ใครที่ได้ชมบรรยากาศเมื่อคืนแล้วนะครับผมโอ้รู้สึกว่าผมขนหัวลุกเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ใครที่อยู่ในพิธีเมื่อคืนจะรู้สึกได้เลยว่านะครับผมเหมือนบารมีปู่ขาวนี้
แรงมาก
แรงมากนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับผมก็เดินทางมากราบไหว้ปู่ขาวได้หรือว่าแวะมาเล่นกับอาจารย์แมวที่บ้านก็ได้นะครับผมที่บ้านกะทินะครับผมจับพิกัดมาเลยก็เห็นบ้านพะเนาตำบลปราสาทนะครับผมอำเภอห้วยทับทันนะครับผมเส้น
ห่วย
ห้วยทับทันเชื่อมต่ออำเภอ รัตนบุรีนะครับผม สวัสดี FC บ้านเก็บงาครับผมโอ้ FC ของแท้เลย สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมพูดแรงไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจารย์แมวกำลัง เขียนตัวเลขให้เรานะครับผม นะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับผมแชร์ด้วยเด้อนะครับผม นะครับผม ยาเน็ตของเรา
ออกออกออก
เอาออกพอแล้ว
<laughs> เฮ็ดได้ยังไงก็ได้อยู่ดอกปู่ขาวเราให้อยู่
ครับผม
บารมีปู่ขาว
บารมีของปู่ขาวอยู่ไกลปานใดกะ
แต่ว่าสิเป็นจริงหรือว่าเป็นจริง
ตอนนี้ก็
ตามความฝันของ
ในแนวคำฝัน
นี่พ่อกับติดแขกหลายเบิดมือนะครับ
เมื่อมือบ่ว่างเลย
ข้างนอกก็มีนะครับที่นั่งรอนะ
มาแต่ทางไกลก็หลายหลาย มาหลายพอสมควร แต่เพิ่นก็มาทั้ง หาของค้าขาย มาเสริมบารมีบางคนก็มาหดน้ำมาแต่งข้าวดำข้าวแดงดวงบ่ดี แต่งทรงให้ราหูเพิ่น งวดนี้ก็คือ ที่ได้ไปทำพิธีมาเมื่อคืนเนาะ
ครับผม
ก็ให้ญาติพี่น้องคือสิเข้าใจ ที่นี่ เรื่องแต่ทำพิธีบวงสรวงมาเพิ่นสิให้เลข3โตเพิ่นสิให้เป็น864เนาะ
ครับผม
ที่นี่มาเมื่อคืนปู่เพิ่นมาเปลี่ยนให้เด้อเป็น364
ครับผม
เพิ่นก็บอกว่าสิระวังพ้นสิพลิกได้โลก
อืม
ระวัง ไอ้9กับ6มันเป็นหยังย้ำแล้วย้ำอีกเนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยย่านว่ามันขึ้นมา
ครับ
เป็น394
ครับ
พอก็เลยจังได้เฮ็ดให้ย่านพี่น้องบ่เข้าใจเนาะ
ครับผม
มันงามนะ
งามแน่ครับผมงามงาม
แต่สองโตล่างก็ยังยืนโตอยู่คือเก่า
ครับผม
เด้อ
ครับ
ก็ให้เฮ็ดพิจารณาเบิ่งFC ทุกท่านญาติพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็คืออาจจะได้ฮู้ได้เห็นกันเนาะ
ครับ
ที่นี่มันสิเป็นจริงหรือบ่หรือว่ามันสิออกหรือบ่ออกตัวนี้พ่อแมวหรือว่าอาจารย์แมวเนี่ยก็ยัง บ่หานการันตีพันธงให้เด้
ครับ
คือว่าบ่เคยพันธง
อืม
ถ้าหากว่าให้ถ้าออกก็คือออกไปเลย
ครับ
คือเพิ่นปู่ขาวบอกว่าบ่ให้พันธงเด้
อืม
มันเป็นการคล้ายๆกับท้าทายเนาะ
ครับ
ตัวนี้พ่อแมวเองหรือว่าอาจารย์แมวเนี่ยก็บ่สามารถแนมเห็น ว่ามันสิได้ออกตัวใด ตัวใดสิมาออกเด้ ที่นี่ก็คือพ่อก็ให้เป็นในแนวคำฝันเด้อ
ครับผม
คือปู่ขาวเพิ่นมานิมิตคำฝันก็คงสิได้แค่นี้
ครับผมครับ
เนาะ ก็บ่หลวงบ่หลายเด้อแต่ว่าเรื่องว่าพ่อมั่นใจตัวใดพ่อก็
ครับ
คือมั่นใจอยู่นี่ทั้งสองนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นบอกว่าระวัง6กับ 9ย้ำแล้วย้ำอีก
ครับผม
พ่อมักตัวใดเอาค่ะพ่อ
เรื่องที่มากในใจพ่อ
ค่ะ
พอมักตัวนี้ก็คือสิ50 ตัวนี้ก็50 ล่ะ
อืม มักซ้ำกัน
<laughs> แสดงว่ามาซ้ำกัน
ซ้ำกัน นะถ้าแม่นว่ามันเปลี่ยนจากตัวนี้ขึ้นมา
อ่า
เนี่ยจากตัวนี้เนาะ
อืม ครับผม
กลับมาตัวนี้
อืม
เสียเลยเองก็ได้ย้ำๆมาเขาก็บอกว่าจังไหนอย่าลืม94 เพิ่นก็บอกเขาฝันดี
94 ครับผม
มา ที่นี่ก็คือ FC ทุกท่านเนาะบ่ว่าแต่สิเป็น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ดีก็คงสิฮู้สิเห็นเนาะ
ครับผม ครับ
ที่นี่ก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีชัยเด้อ งวดสิฮอดนี่ละมื้ออื่น ก็คงสิมีโชคมีชัยกันสู่คนเนาะถ้าหากว่าบุญบารมีปู่ขาวเพิ่นสิให้ลูกให้หลานได้กินได้อยากเนาะ
ครับผม
ได้มีเงินมีทองซื้อหวานซื้อยาใส่ข้าวใส่น้ำเนาะ
ครับ
ก็คือสิมีแค่นี้เองในแนวคำฝันพอ
ครับผม
ก็ขอให้เจริญเจริญให้รวยรวยเด้อบัดนี้เอาสาธุสาธุ
ครับผมสาธุอ่ะขอบคุณพ่อแมวหรือว่าอาจารย์แมวนะครับผมขอบคุณครับออกกับเมื่อยแล้วเนาะโดนเตือนแล้วนะ